ทำไมเจ้าไม่รักคนที่เขารักเจ้าล่ะ
ฉันถวายบังคมด้วยเพคะ
เจริญสุขกิ่งฟ้า เจ้าไม่ต้องร้องไห้ พี่เข้าใจความรู้สึกเจ้าดี แต่ว่าเจ้าก็รู้อยู่แล้ว ว่าเสด็จพี่ เขามีคู่หมั้น ที่เขาต้องไปแต่งงาน อย่าว่าอย่างนั้นอย่างนี้นะ เออพี่เนี่ย รักเจ้า แล้วรักมานานแล้วด้วย ขอให้พี่ ได้เป็นคนที่ดูแลหัวใจเจ้า ต่อจากเสด็จพี่ พี่สัญญานะ ถ้าเจ้ารับรักพี่ พี่สัญญาว่าพี่ จะรักเจ้าแค่คนเดียว จริงแล้วก็เนี่ยจะจะข้ามปีนะไปสวดมนต์ข้ามปีกับพี่นะ
พระองค์ท่านทัศนัย
อ่าเดี๋ยวรางวัลด้วย
ครับ
ฟ้ามึงคิดดีๆนะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณ
คิดดีๆนะน้องมันพูดจริงเปล่า มันหลอกมาเยอะมาก เขารู้กันทั่ว
พี่ก็รู้เหรอ
กูก็รู้
เออ
มึงพูด
มานินทากันกูก็ได้ยินเลยนะ
นี่มันไม่ไม่พูด
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับ
ครับ
มันปากหวานเนี่ยคนเนี้ย พี่นั่งข้างมันพี่รู้
นุ่นรู้ได้ไงนุ่นเองรู้เลย
หนูนั่งข้างเขาค่ะ
อ๋อ
หนูรู้ทุกเรื่องใครอยากถามอะไรถามหนูค่ะ
จ้าจ้า
รู้กันแต่เรา
ขอบคุณครับ ครับ
เดี๋ยวรอให้เขารับรางวัลก่อน
ครึ่งชั่วโมงซะมั้ง สวดมนต์ไม่ทันซะมั้งกู
ครับ
นี่เล่นสบายใจต้องเล่นแบบพี่เนี่ยไม่ต้องเพราะว่าพวงรางวัล
เดี๋ยวรีบ
กูไม่เคยได้
ครับ ครับ
สงสารไหมไม่มีใครสงสารด้วย
พระองค์ท่านเพคะ
รักไหม
เดี๋ยวก่อนนะ หม่อมฉันน่ะ รักกับพระองค์ท่านพานุวัฒน์คนเดียวเนี่ยเจ็บครั้งเดียวนะ แต่ถ้าหากว่ารักเสด็จพี่เนี่ยหม่อมฉันเจ็บไปทั้งชีวิตเลยนะ
พูดแต่เรา
โอ้ยพอแล้วจะมาโหทำไมเนี่ยช่วยกันดิ ไม่เป็นอย่างนั้นแล้ว
เอาเป็นว่าหม่อมฉันขอพระทัย ในความรักที่พระองค์ท่านมีต่อหม่อมฉัน แต่ว่าหัวใจของหม่อมฉันกิ่งฟ้า ได้มอบให้ ต่อพระองค์ท่านพานุวัฒน์แต่เพียงคนเดียว ไม่สามารถปันใจให้ชายอื่นได้แล้ว และพระองค์ท่านเพคะ ถ้าหากว่าในโลกใบนี้ ต่อให้ไม่มีเสด็จพี่พานุวัฒน์ หม่อมฉันกิ่งฟ้า ก็ไม่สามารถ ที่จะรักพระองค์ท่านทัศนัยได้ เป็นอันขาด หม่อมฉันทูลลาแล้วเพคะ
กิ่งฟ้า เดี๋ยว
กิ่งฟ้าพูดทิ้งท้ายก่อนที่จะเดินจากไป ไม่รับรักราชบุตรทัศนัย
อกหักเสียแล้ว พระเอก ไม่มีมนต์เสกเป่าใส่ให้ใคร รัก จริง นำรักมาให้ เต็มใจ แล้วเขาก็ ทิ้ง ไม่ทันจะได้ แอบอิง ก็ลืมทุกสิ่ง ไปแล้ว ไม่รักจริงเหรอ ฟ้า หมดสิ้นรวมหมอน อกหักเมื่อก่อนปีใหม่ เจ็บจริงฝังใจ แม่ดา หมดสิทธิ์ร่วมวัน ผ่านนั้นไม่ว่า สิ้นปี หกห้า ร้องไห้ จะพานางไปสวดมนต์ข้ามปี แต่ตอนนี้ก็เปลี่ยว คงต้องนั่งสวดอยู่คนเดียว เสียดาย
สร้างความเสียใจกับราชบุตรทัศนัย